น้องพีนี่นี่นี่เห็นหรือยังเห็นหรือยังนี่
ไปดูซิตรงนั้นมีอะไรอ่ะ
เห็นไหมครับว้าวเห็นไหมโอ้มีหลายอย่างมากเลย
ไหนไปไหมพี่ทีน้องพีนี่อะไร
นี่อะไรครับ
โอ้เบาๆลูกเบาๆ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 
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราประชุมกันก่อนเรามาประชุมกันก่อนเราคุยกันก่อนมาไม่นี่
ทุกคนมาคุยกันก่อนทุกคนคุยกันคุยกันลูก
เดี๋ยวเราจะซื้อของเล่นให้น้องสาวคนละหนึ่งชิ้นนะครับไป
ได้ไหม
อันนี้ไหมครับอันนี้ให้น้องสาวไหมนี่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 น้องพีน้องทีครับ
เอาไปทางนี้ไหมทางนี้ไหมน้องลูกทางนี้ไหม
อันนี้ได้ไหมอันนี้ให้น้องสาวได้ไหมครับ
อันนี้อ่ะอันนี้นี่ไง
นี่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 ให้น้องสาวได้ไหม ได้ไหมให้น้องสาว ได้ได้โอเคเอาใช่ไหม
นี่บี อันนี้แอปพูฟไหมอ้าวพี่ทีแอปพูฟแล้วนะ
เอานะ
น้องพีอ่ะ
เลือกอันไหนครับให้น้องสาวเลือกอันไหนครับ
อันไหนอันไหน
ให้น้องคะ
อันนี้แหละครับเอาให้ไหม อันนี้โอเค
ชอบอันนี้ชอบอันนี้
ได้แล้วหนึ่งชิ้นอีกหนึ่งชิ้นครับ
อันนี้เลยครับ
อันไหนนะครับ
ให้น้องสาวอันนี้ไปเลย
ให้น้องสาวอันนี้ไปเลย
แล้วก็เราไปเอาอันนี้
เดี๋ยวลูกนี่มันรถนี่
อั นนี้รถให้น้องสาวใช่ไหมครับ
อันนี้น้องพีอันนี้น้องพีเอาตัวนี้
น้องพี่เอารถนี้ ให้น้องสาวหรือให้ใครครับ
ให้น้องพี
ให้น้องพีอ๋อให้น้องพี
อ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะเรามาซื้อของให้น้องสาวแต่น้องพีเอาคันนี้ด้วยนะ โอเค อันนี้เดี๋ยวลุงวูดดี้ซื้อให้ลุงวูดดี้ซื้อให้
เอา อ๋อ
ได้หนึ่งชิ้นได้หนึ่งชิ้นนี่ได้ไหมครับให้น้องสาวได้ไหมครับได้ไหมได้ไหม
อันนี้ได้ไหม
ได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้หาใหม่หาใหม่หาใหม่
เอาใหม่ใหม่ใหม่
มันต้องได้2คะแนน2โบท
อันนี้ไหมลูกอันนี้ไหม
นี่ให้น้องอันนี้อันนี้ให้น้องสาวไหมครับอันนี้เอาไหมได้ไหมได้ไหมได้นะได้ไหม ได้ไหมครับได้ไหม ได้เนาะโอเคไหม โอเคไหมครับ
ขอวิธี
โอเคนะโอเคไหมครับ ได้โอเคเราจะเอา2ชิ้นนี้ให้น้องสาวคราวนี้เอาของพี่พีกับพี่ที1ชิ้น1ชิ้นเท่านั้นพี่พีกับพี่ทีเอาไหนครับ
เอาอันนี้
อันนี้นะครับโอเค งั้น
เอามาลูกตัว
น้องพีน้องทีดูนี่ดูนี่ดูนี่เป็นตัวเทส ดูนะดูนะ ดูนะครับมันจะวิ่งไปตรงนู้นนะ1 2 1 2 3 go ว้าว1 2 3ว้าว
มันซิ่งเร็วมากเลยใช่ไหม
วิ่งเร็วมาก